ลูกสาวบอปปนกบเซนไม้สมพี um som, no ่น้องมอือมันจะชิมเนาะมันเบิดได้เหรอ มันขาวร่บขาวนั่งเกยยืขาวตัวข,าว,ขาวน,นาั่นนเกยยืนม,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 มันไม่เกยเลยนกรอบแห้งยุที่บุินัดพันใช่ด้วยตี้เป <c oughs> ็นจากต่วนยืนอคือแซ่บเทเด้นอนพูดนะ ไม่เมือน,นกัอีพ่อป้อนมึงมาพ่อป้อน,นดูจะว่าแม่ป้อนอยู่อุ๊เทียดอยังนั้นตีเมื่อวันตีเ <c oughs> มื่อวันบอกโอ้ยเอาลูกอ่ะโอ้แซ่บแซ่บแห้งไรอันว่าหูบอ่ <c oughs> นี่พี่น้องเอ้ยเพื่นแซ่บดูเพื่นแซ่บอย่างนี้ต้มกบปนพี่น้องเนาะมาพี่น้องเปิดคลิปมากกับมา กินข้าวกินน้ำเนี่ยเศ้าๆน้ำกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อมื้อนี้กับพท่านได้ออกจากบ้านเพียงนาะเพรวาวันว่า,าเฮ็ดกับข้าวให้ลูกให้เมียกินก่อนพี่น้องมอีต้มมีปรนกบพ,พี่น้องได้กับอ่าอ,อันนี้ของลูกพี่น้องเนาะอันนี้ลวกจิ้มพี่น้องแจ่วขมเลยกับโอ้ยแม่มะเขือขึ้นโบไปปิดมากินนะเจ๊ซีหาลูกไปย่างยไปไปิดเด้อเอาอยู่ไปดอยนะดอยดอย มาพี่น้องเลยมากินข้าวเ้าน้ากันเด้อะพี่น้องเด้อะเช็ดเช็น้ากันมาไอ้ลาลูกมามาเร็วเอาแล้วขอาวแล้วเอาแล้อข่าวเด้อมาเด้วเนี่ยไปเป็นหมึกเป็นหมึกเขีมาให้พ่อเฉดเดิมเอาแล้วเอาเช็ดเช็ดเช็เช็เช็ฮึบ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 ลุกมาขึ้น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 มาชิวชวยขึ้นมาชิวชวยเออยับมาพี่อีกนั่นเองยับมาพี่อีกนั่นหนึ่งลูก่ยับมาพี่อีกนั่นหนึ่งบองมาบองมาพ่อ เอเอย้ําไม่ย้ํไม่เอออือนี่แหละนี่แหละนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละเออบัพูดมันฟุ่นหลายมาพี่น้องเอ้ยจากในกาก่อนอื่นก่อนใดกาบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางเล่าสวัสดีพ่อแม่พี่นอ้งอ,นองทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศนะพี่น้องเอามาพบมาพ่อกันอีกแล้วพี่น้องกับลุงเโซมชาแนลคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันเมื่อนี้ก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกพี่น้องเนาะ อสบายดีพี่น้องนี่ลูกล่ะทุ่จ้าทุ่จ้าก่อนทุ่จ้างามงามยิ้มสวยสวยให้ไปลูกมึงเนาะยิ้มมึงามสิยิ้มสวยแล้ววันน่ะโดยเอ้ยน้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกอะแบบปอดน้ำกรบอกท่นเหมือนอ่ะลูกอะอะอะปากให้เออโอ้ยเส็บเส็เส็อาชุดน้ำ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 โบสดเนาะน้ำโบสดเนาะอาเมืองเมืองอีพ่อเอาขากบให้ก่อน โอ้ยเนื้อขาวมากเลยพี่น้องเนี่ยสีขาวๆใชน,นะดมลูกะเออมาได้พี่น้องไอว่าที่นี่กินข้าวน้ำกันเด้อพี่ยงเด้อแฮกแฮกมานแต่เศ้าค่ำแรกมาพี่น้องมาเบิรงนี่แหละไฟฟัดมาแต่ดุนแล้วช่วงนี้ก็กบหน่อยออกพี่น้องไปกันอันว่าบอดี้กัดมามืออันไหนไปนอนคืนมาแหละไปน,นอนไปน,นอนถ่าแล้วกันไฮบอล่อ <c oughs> ไปดิเอปลาลูกมากินหอมกันรูกเปนี่เอ้มือเห็นกูเห้ยมันนี่แค่ไหนแค่ไินิคือจะเป็นห่อนได้แปล่ะน่ะิด่ตกไป

มาไหยังมาเกลือสองสามต้นกินน้ำกับวาท่าน เมนว่านี่เพี่น้องเม่น้องนี้ปลูกไว้ประมาณสองสามต้นนั่นน่ะเนาะติดน้ำกระบาดัหพี่หนุ่มมยเกลือนี่แก่แก่แล้วจะเป็นเหลืองเป็นเหลืองเขื่อเขือรากกับมะเขือขาวอืมอร่อ นอดัน่ามังนอดเยอะว่าภาษาไทยเพิ่นเอินัน่าสบปบรดปลูกไว้คือเดียวฮะทำทีกินจักหหางนมิฮักเลยเหรออ่ะมันน้อย้อยเือแลายบ Thêm pin lột này Bỏ đi đây, ở đây gì đây rồi à? Tuần lắm bạn Hãy <laughs> <laughs> subscribe เอาไปให้นะเป็นอืมไมน่ื่อตรงเนี้ยพี่น้องมาแข่งกับพิษมาใหม่ๆเลยวันนี้ซื้อได้ขายน้ำไผ่ปลูกไวม้มาพี่น้องมาคำเย้ยหมือกันมาได้เพี่น้มไหมอืมได้อิีกไหม ว่าเอากระโดดนะเผืไไ่อไงนั่แป้งคือในอัน,น,นไม่ต้องยุดีิตำแหน่งพี่นอ้องป,กปนกบเอ

ปนกบเซโนไวสมพี่น้องมัชิมเนาะมันเบิดได้เหรอ,อ,อมันขาวครับ เอานั่นเกียยืมขาตัวขาวนั่นเกีย่ยแต่น,นมันเน็เเลยกรอบแห้งยอที่บระษัทในพนใช่เลยเจ้เป็นจากส่วนยืนมัน,อนอขึ้นด,ดขึ้นล่างเลยเนาะ อ,อ,อยินแล้วหลายคำนลยเรืเอยพอปลาไปพี่ลูกให้ปากไอาปกไอืมให้ปากได้ให้ปากได้ลูกอือ บนใส่กับอันว่าหักเพชรอันว่าเมน่องนี้นี่ปลูกไว้ผสมประสานกับของไอเพชรเอามาให้บะที่นี่กรอปุกมันเป็นหมากอนะเป็นหมากเลยนะตายในขณะกูดเขากูดเขาบ่างอฮะบ่าเหี้ยบันกะหลังแส๊มั้าหมงอนอนะ่ะจะไปะยกมัน น้ำอืมอืมแล้วมันชิม่ากเนาะตัวนี้โบเสื้อก็ต้องเสื้อแล้วพี่น้องเนาะเรื่องโพตา้าเอานัางน่งเหรอไปเป่ามือที่สองหรือที่สามเลยที่สองีลย ไปเป่ามือที่สองมือแรกก็เริ่มดีขึ้นมือสองแห้งโอเคขึ้นได้พี่น้องแค่นี้กำลังเปลี่ยวภาไปไม่เชียวโดยปั๊ดไม่อยากเสื้อก็ต้องเสือ้อลุงนะไม่เคเสื้อได้ติยังคนคอยคอยซื้อเรื่องให้อยู่เนี่ยจากแบบว,ว่าเราสร้างลูกทางเต้าไว้ยูแล้วมันขึ้นมาแ,แล้วนั่งน้ำมันหายใจไม่ออกเลยอะใช่ป่ะ ขช่ไมมีคนปิดหูดังว่าใช่ไหมพี่น้องแช่ใจบ่ฮอดอ๋อแช่ใจอะไรดึงลงไปบ่ฮอดท้องจะเทือนะไว้ไงนะมันบ่ฮอดปอดนะไว้ไงเน,ะน,ะนาะเอาฟุ้งกบไปยังนีบ่บ่เออได้เนี่ย

พ่อตัวนี้ลืมสดนั่นมาอันนี้นั่งๆเร่งกับกับมาระผอดใจออกไปนาเต่าแล้วนันน่งวะ ลุงก็คิดว่าไปแป๊บเดียวได้พี่น้องเลยโอ้โหเฮ้ยรอไปเกือบสามชั่วโมงมามามาเปาคนส่วนชิมมูงคนแรกเป็นเปล่ามอเปล่าอ่ะด้วย อ้าวขาอิ่มได้ข่าวนะข้าวให้ดู่ะนี่แดดเขาน้มนิ่งอ้อยน้ำมันนนึเก่ยวไปหืมบไปนกเว่ยยากได้บ่กินพอเดียวหรอกนี่กินน้ำกันอ่ะา อาขอโทษขอไปแล้วไปน่ะเนีฮ้อมุสีนี้เนี่ยกระทู้ว่าจะกินลายปัะนี่กับพ่อกับเอาไว้หฮไลายเด้ออันหังเนี้ยกันพ่อเห็นยังให้กินกินยุคพี่น้องเลยถึกปากแล้วมั้งไปชอบมึงพ่ออะพ่อเห็นไหน อร่อยมากเลยอร่อยไหมูุ่ทั้งวันเลยเฮ้ยนี่เป็นอะไรเป็นอย่งไรบาทที่นี่เฮ้ยคำใหญ่พอดหาหุคำทันตัวคำนั้นหน่อยเดียวใหญ่มันเคยยังไงม,มันเคยหรองอางไปอีกแบบเว ไม่เป็นอมอืม,อมนี่แกันนี้แใครเด็กคนมาปิดเอานี่บามาปิดอ่ะพี่นยังไงเ ทันพิดไป,ปหางหวนี่เป็นกระปุงกงเบือเสียบเนาะอันนี้ยอดชดชดมันน่ะกินกับก้อยปลาเมื่กี้ลุงกับผมเคยกินเนาะขึ้นไปเสพปูนลุงไปสังเกตบ,บางใบย,ยังใบยังอันนี้นวะคิดโอ้ใบบางยอดกินชดเลยกินกับก้อยปลา ไปกินยีราอาหารอยู่สิปนม,มันไม่ได้นั่นบม,มันไม่ได้ขมไม่ได้นั่นขมมันกัขมนัวๆแต่มแมงบ,บกัดเลยฮะแมงไม่ข่าไก่เลยแมงกัวเป็นยังมันจมข่าไก่ไม่ละแมงแข้งมันกินคือแมงแข้ง กินม mm. mm. mm ัน hmm. ช mm ุนแมงมันไม่ได้กัดเลยน่ะแม่เห็นน้ำเปลือบอ่ะเห่นแล้วแมงมันยังมาขวาไก่กินเราแบบเบื่อบ่มาชดแบบนี้ไม่หายไม่หายไอ้อ่ะสดน้ำสดน้ำเสียงสดไหมโอ้ยนอนมาเลี้ยงวันกันเลย กิ่งเขาไอ้ชื่อว่านี่ฮะคือเปล่าเดี๋ยวว่าไงพี่ต้องกังคัะพ่อเยเห็นไหมพี่น้องเลยโอ,อ้ยเป็นคักแห้งเบิ่ดได้ไปเลยคือแห้เบิดได้ พน้ำไม่เยอะเอแล้วไปต้งสดแล้วไปดูพอ่อ,อมันเผ็ดมันเผ็ด Nào không tầm nào hết nó Em bắt đẹp mới bắt đẹp มาแล้วมามาแล้วอือต้นน้อยน่งดุกันน่ะดุมอะไรได้บัตรมันเมื่อไหรเนีน่ยมันเตะหน้ามันเมื่อพอแล้วเอ๊ยหลุดมือสักเดี๋ยวจะกินจุ่มมันนด้เจ้ากินมาถึงจุ่มมันเนี่ยเราเอาอันี้อ่ะเนี่ย เอย่ามันแล้วมันเนี่ยว้าวเห็นปะเผ็ดเดือบถอยแหละมัดเือของมัดมามาหนึ่งเผ็ดก็กินชื่อชาชิวชาเลยตักใส่ พอแล้หร hmm? uh ือเนาะพอเนาะพอแล้วพอแล้วมันเบิร์ดได้หลือมันเบิร์ดได้ลูกเบิร์ดได้เนาะฮึน้องสีแามเป็นไทยบัตรที่นี่อีหละฮะตัวนาะตะกี้นะเตเตะกี้จะจับกับอะไรนะพี่น้องชิ้มมือเริ่มใหญ่มากเลยแบบว่าเริ่มแบบบางทุนจักรแล้วอ้อนทุ่นจะอ้อนพอแบบว่าแบบว่าจะพอโยกอย่างเี้นะฮึ ยี่พอ่อเฉยมาติสายมันเบืบ่อดุเบิดอและดุฮะม่เบ๋เบเบไปขอมุงลี่ใหม่ไปใช่ไหมเมื่อเจ้านำกัดดุลวัตถิกิจักมันจะขอมุงรี่ใหม่ไนแล้วลเือนุงลี่ผเนี่ยอันนี้คอยอยู่ไงเอ้ออางาน ไม่ไใหญ่มากเลยผู้บ่าวถามว่าเจ้าเคยกินกบเจ้ากินกบอยู่บอ่อแหละ้ว <c oughs> อันนี้นี่บ่อวผบ่านะหนุ่ยมันบ่มีเนด้ลูกละบ่นได้เลยูกใช่พี่น้องเอ้ยเป็นโทษเป็นหนี้ลูกสาวเลยบ้านนี้ <c oughs> อ Nó no, bớt chút thai đó bà đi nữa, chút thai đấy đó Chút thai đấy Chút thai đấy bà ừ. đi nữa ปนี่นลบ้านบ้ายากเราเดี๋ยวพออันว่าหา่ดุงดีการมาห้ดอกขันยาขนาดบดคักบดเนยได้ดุบ้ดได้ลูกเบดะด้บานี่นะบิดได้ ฮะน้อไม่ชมก็เอา,าว่าไปอะเบิร์ตกินน้ำมาเนี่ยไปกินน้ำมีแค่พ่อไปนี่ไม่เบื่อเลยเบิ่อแล้วลูกเบิ่อแล้วเบื่อทักเราฮู้ดีใจพี่น้องเนาะนดีใจที่ถ้าพ่พแล้วก็ดีขึ้นหลายข้ามมุ่เนาะตอนนี้นกุ้มใจเยอะเลยพี่น้องลุงก็กุ้มใจเพราะว่าช่วงนี้ก็ ปัญหาพี่น้องเลยบอกง่ายงซะปัญหาในในครอบครัวเพื่อนซานนี่แหละมันถึงว่ามันสีอ่ะอยู่เพ<ม>ื่อนเพื่นถึงว่าสีอยู่เพื่อนไปเพื่อนมันอยู่กับจิงพี่น้องเนาะแต่ว่ามันเกิดปัญหากับครอบครัว,ว,พวกเพื่อญาติคือมันนัดกันมากนี่นะบอกไง,ไง่ววกกยายๆซะ ด้วยเดืดอแต่ไรพ่อเมืแล้วเมิดแล้วเมคักเมื่อ่พ่อเมื่อ่อผมมีให้ละมือไห่จังกินนนาะลูกเด้อเมแล้วมือห่พ่อต้มไห้หลายๆด้อลูกเด้อมดแล้วมดแล้วมดแล้วบอลมดแล้วบอล่นวาแมดแล้ว มันเบิด์ตแล่ะเนี่ยใช่ไหมเบิรตแล่ะอ๋ออืมมาบัาบัาบัมาช่วนั่าเขาว่ายนั่าเมื่อวาพ่อช่วยารอมันเผ็ดนะลูกพอบาานเนา้ยอันไหน กันพอพ่อดุก็คือสิบ่พอดอกเบื้องหน้าเห็นแล้วอะพี่น้องไงสิแม่นุ้งบุญโทรมาสงสัยอ้าวน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องไงมาอ่ากินข้าวกินน้ำน้ำกันอย่ากกับดุกลเมียพี่น้องมาอีกอะบอดี้เพิ่นต้มกบมาให้ปนกได้ปนกบแล้วก็อ่า ลวกจิ้มพี่น้องเนาะแต่กัมีพักมีใหญ่ละอ่าขอบคุณกลุ่คุ้นในหลายที่พี่น้องเขามาอ่าเป็นกำลังใจก็ว่ามึงมาชมให้นุ่มเพิ่มนะพี่น้องอ่าาเป็นกำลังใจขอบคุณกลุ่คุ้นในหลายพี่น้องเนาะเอ้าไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อบายบายลูกหลานทุ่จ้าก่อนทุ่จ้าก่อนทุ่จ้าก่อนอย่างบายบายทุ่จ้าก่อนขอบใจก่อนเลยขอบใจก่อนอุ้ยฮู้ยโอ้ย